ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คลิปที่สามนะครับ คลิปนี้เป็นไก่รุ่นนะครับ สี่เดือนครับตัวนี้ สวยครับ โครงสร้างใหญ่ยาวนะครับ สูง นะครับ ดูความสวยกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูไปทีละรายละเอียดไปทีนิดนะครับ สำหรับตัวนี้ครับ พ่อเป็นอัศวินดำจูเนียร์ครับตัวนี้ แม่เป็นดำดือลั่นกองรัวครับ สำหรับวันนี้ก็เอาแต่ลูกดำเดือนกองรัวนะครับ มาให้ลงแบ่งกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้สวยครับ แต่ว่ามีตำหนินิดหน่อยนะครับ เป็นปีก เดี๋ยวนะครับ ปีกช่องนะครับ ปีกช่อง หนึ่งข้างนะครับ ปีกช่องหนึ่งข้างนะครับ แต่ว่าไก่สวยมากนะครับ สำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับ และไม่ได้รับได้นะครับ ที่มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ผมเปิดไว้ที่ สิบสองใบแดงนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าสวยมากครับเดี๋ยวจะมีตำหนินะครับ คือชนได้ปกติแน่นอนครับตัวนี้ คือเห็นแวว ตอนเด็ก ก็แข้งสโลหลังให้เห็นนะครับตัวนี้ หากพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ที่รับได้นะครับ ว่ามันมีตำหนินิดหน่อยนะครับ ก็ลองโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ